คือคือวันนี้เราเรียนเทคนิคการตัดเย็บเป็นวันแรกนะคะ คราวนี้เทคนิคการตัดเย็บเนี่ยวันแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเรียนในเรื่องของการเย็บเกล็ด ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดกระโปรงนะคะ เกล็ดเสื้อนะคะ หรือเกล็ดกางเกง แต่คราวนี้วิธีการเย็บเกล็ดเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะคะ ซึ่งเกล็ดกระโปรงก็ถ้าเราเย็บเกล็ดยาวลงไปก็เรียกว่าเกล็ดตาย เกล็ดกางเกงก็จะมีสองลักษณะคือเกล็ดเป็นกับเกล็ดตาย ถ้าเกล็ดเป็นก็คือหมายความว่าเราเย็บแค่ตรงจีบลงมานิดเดียว แล้วก็ถ้าเย็บยาวนี่คือเกล็ดตายนะคะ ส่วนตัวเสื้อเนี่ยมีวิธีการเย็บเนี่ยสองลักษณะก็คือเย็บยาวลงมาจากไหล่จนสุดกับเย็บแค่ตรงช่วงเอวมาถึงปลายนะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งแต่เรายังไม่ได้ทำเพราะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียน คือตัดแล้วเย็บต่อเลยสองชิ้น
แยกไปเลย
ถูกต้อง เทคนิควันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของเรื่องของการเย็บเกล็ดทั้งหมดนะคะ ซึ่งเกล็ดบนโลกมนุษย์ใบนี้มีเท่าไหร่ต้องเรียนให้หมดนะ คราวนี้ อันดับแรกนี่คือแม่แบบที่คุณครูให้เป็นตัวเล็ก คราวนี้พี่น้ำหวานอนุเคราะห์เศษผ้าเรามา อยากให้เลือกเศษผ้าที่อย่าเพิ่งลายเยอะ ไม่ใช่ เดี๋ยวกดรอยแล้วมองไม่เห็นเส้นเย็บ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่า เวลาเราเลือกผ้า เรายังเย็บไม่เก่ง อย่าเลือกผ้าที่มีความมัน มันจะทำให้เราเสียอารมณ์แล้วก็เย็บอย่างเสียความรู้สึก เออ ไม่ใช่เศษนะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราเรียนเย็บปุ๊บเราต้องเรียนรีดด้วย มันคู่กัน อ่ะ วิธีการเย็บเกล็ดขั้นตอนแรก เราต้องรีดกึ่งกลางนี้ก่อน จับให้ได้กึ่งกลางแล้วรีด
ต้องเอาไปรีดจริงๆไหมอาจารย์
อ่ะต้องรีดจริงๆ ในความเป็นจริงต้องรีดจริง แต่ ตอนนี้พวกแกไม่รีดหรอก เพราะว่าพวกแกขี้เกียจ ก็ดูจากครู อ่ะ เข็มหมุดมา เวลาเราเย็บผ้าเราต้องดูนะว่าเราถนัดข้างไหน ถนัดเย็บทางนี้ หรือถนัดเย็บข้างนี้ เพราะเวลาเรากัดเข็มหมุดเราจะได้กัดถูก เวลากัดเข็มหมุดให้กัดไปที่อื่น แล้วก็มาจิ้มตรงที่จริง
อันนี้ลงเส้นเลย
ถ้าลงเส้นเลยเข็มหักนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดช่วงช่วงสั้นก็ไม่ต้องกัดเยอะ พอเรารีดแล้วเราก็กัดประมาณเออ กัดตามยาวพิการค่ะลูก
กัดตามนี้แหละ
เอาถึงจุดเลย
ใช่ บางคนจะจิ้มลงเส้นเลยลูก จิ้มลงเส้น เข็มหักเพราะอะไรไหม เข็มกระแทกไง เนี่ย ปึ๊ก แต่นี้เราซ่อนเข็มมันเข็มไม่กระแทก กัดประมาณสามตัวพอ แต่เทคนิคอันนี้เราจะเย็บลงไปเลย เย็บลงไปเลย เย็บลงไปเลย ลืมไปว่าครูถนัดข้างนี้
ใช่เราก็จะ
อะดูอีกทีหนึ่ง จิ้ง จิ้ง
ให้เลยเส้นไปหน่อย
ไม่เลยเลยลูก เอาพอดี ไอ้ ไอ้ตรงจิ้มเนี่ยเลยแต่ไอ้ตรงใช้เนี่ยพอดี
อ่า
จิ้มมาตรงไหนก็ได้แต่เวลาชนเนี่ยมาชนตรงนี้ อ่ะ
แล้วเข็มไม่หัก
ก็เดี๋ยวดูสิ จะเย็บให้ดู เวลาเย็บผ้า ปักเข็มลงก่อน แล้วอะไรอีก เวลาเหยียบเนี่ย เย็บผ้าเย็บให้สุดผ้านะใครเย็บกึ่งกึ่งกลางกลางจะดีดมือเพราะมันจะเป็นรู
คืออะไรเย็บสุดผ้า
เอามาต่อสุดผ้าไงผ้าอยู่ตรงไหนก็เอาให้สุด
เริ่มตรงที่ริมผ้า
เริ่มตรงริมผ้าให้สุดทางพี่มุ้ยใส่เลย
งานฝีมือนี่ทำ
งานฝีมือไปเหรอคะ ย้ำด้วย อันเนี้ยสุดผ้าเนี่ยเราย้ำอย่างนี้ได้อ่ะ เย็บไปนะคะสองครึ่งเย็บไปเรื่อยๆ เย็บข้ามไปเลยไม่ต้องไปกลัวมัน
โอเข็มหัก
ไม่ต้องกลัว
ไม่หักหรอกหักก็ช่างมัน
ไม่หักงงว่าทำไมมันไม่โดน
ก็มันซ่อนแล้ว
มันโดนแต่ว่ามันเลื่อนน่ะ มันชนแต่ว่า
อ่ะคราวนี้พอใกล้ๆจะถึง
มันไม่ชน
รู้สึกจะไม่มีใครหยอดน้ำมันมันพอใกล้ๆจะถึง
จบ
ประมาณสามเซนเลื่อนเป็นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเย็บไปให้สุด
มันจะได้ที
เออไม่ได้สิจากกูมีปัญหาไปเอาน้ำมันจากตรงหน้าต่างให้กูค่ะ วิธีเย็บก็เป็นอย่างนี้ก็คือ สองจุดห้า ย้ำแล้วก็ค่อยๆไล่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 พอมาถึงตรงนี้ประมาณเกือบสามเซนหรือ สองจุดห้า เนี่ยเราก็ปรับฝีเข็มทีแล้วก็ไล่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 ลงไปแล้วเวลาเราตัดตรงนี้มันจะหมุนไปเองเนี้ยเวลาเราตัดตรงนี้ต้องห่างประมาณสามเซน พอเสร็จปุ๊บเราก็เอาเข็มหมุดออกแล้วก็ไปรีดอย่างนี้นะอย่าไปรีดตรงอื่นนะรีดแค่นี้
เอาแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยอาจารย์
รีดแค่ปล่อยไว้อย่างนี้ห้ามทำอะไร
เอาไม่ผูกใช่ไหม
รีดไว้ ไม่ผูกห้ามผูกนะใครไป
เอาไม่ผูกอ่ะ
ผูกผิด
เหรอ
เนี่ยได้เนี่ยเขาล็อกของเขาไว้แล้วพวกแกก็ไปรื้อมันมาผูกแล้วก็ตัด
ไม่ผูก
แกซักไปสองทีมก็หลุด ไปถึงเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก
อ้าวอย่างนี้ดูไม่เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เธอย้ำถี่ไปเรียบร้อยแล้วจบ
ไม่ไม่ตัดกุดไปเลยไม่ได้
ไม่มีใครผูกผูกจะทำให้ตรงนี้เธอเป็นยิ้มจ้ะ อันนี้ไม่มียิ้มเลยค่ะ ใช่ตรงพวกนี้ก็จะเป็นปม แล้วเวลารีดจะเห็นปมปมปุ่มขึ้นมา
ก็คือมันระยะ
มันจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะระยะฝีเข็มมันถี่แล้ว
โอเค ก็เวลาซื้อมาหนูเห็นยาวๆอย่างนี้หนูตัดทิ้งเลยอาจารย์
ไม่ได้ที่เขา
เขาไม่ย้ำให้
เขาต้องเป็นแบบนี้ เวลาเราเย็บเกล็ดเสื้อลูก เวลาเราเย็บเกล็ดเสื้อที่มีลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวอาจารย์เอาถ่ายแล้ว
แบบนี้ นะคะก็คือเป็นแค่เกล็ดเกล็ดเอว เกล็ดเอวอันนี้เราเรียกว่าเกล็ดเอว เราก็พับเหมือนเดิม
อาจารย์แล้วมือใหม่พับอย่างนี้มันจะนิ่มได้ไง
ก็พยายามจับ
เดาก่อน
เฉยๆยังไม่ทำอะไรไม่นาวไม่มีการนาว แล้วก็ล็อกตรงกลาง เนี่ยมันจะมีเส้นเอวของเราอะตรงเกล็ด เราก็ล็อกตรงกลางไว้ ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ล็อกตรงกลางแล้วเย็บนี่ ค่อยๆไล่นี่
ไล่จากกลางไปหรือตั้งแต่แหลมแหลมลงมา
แหลมแหลม
กลางสิ กลางหนึ่งชิ้น กลางหนึ่งชิ้นแล้วก็ใกล้ๆปลายอีกหนึ่งชิ้นล็อกไว้งี้ก่อน
อ๋อไม่
ล็อกสองจุด
ค่ะค่ะอ่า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 
ที่ตัวนี้
จากนั้นก็ค่อยๆไล่ ได้อีกสองจุด
ไม่ถี่ไปเหรอคะอาจารย์
ไม่ดี ของจริงมันจะยาวกว่านี้นี่ของปลอม นิ่มเสื้อตัวเล็ก
ของปลอม
เนี่ยพอเราพอเราพอเรากลับเนี่ยเราจะเย็บจากนี่ ไล่เหมือนเก็บกระโปรงก่อน หนึ่งที นี่ไล่เหมือนเก็บกระโปรงก่อนไม่กลับไม่กลับ
อ๋อไม่ได้เย็บทีเดียวเลยเหรอ
ไม่ได้เย็บทีเดียวพวกเราอ่ะไปเย็บทีเดียวจะไม่แหลมเนี่ยเทคนิค
หนูเย็บทีเดียวเลย
เทคนิคอ่ะและก่อนที่เราจะเย็บใช่ไหมเราปักเข็มลงเนี่ย
ถูกต้องเราก็เย็บที่เดียวเลยเนาะโอเครู้แล้ว
ดูแล้วใช่ไหมเทคนิค
อันใหญ่ก็เล็กทีเดียว
คราวนี้พอเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยเราปรับเล็กแต่ไม่ต้องย้ำ
อ่าฮะ
เอาฟังลูกเราปรับเล็กแต่ไม่ต้องย้ำเล็กก็คือสองสองสองเซนสอง
ฟังค่ะฟังฟัง
อืม
เนี่ยเบอร์สอง เราก็ค่อยๆเย็บไป เนี่ย เย็บเหมือนเกล็ดกระโปรงที่ครูสอนเมื่อวานจำได้ป่ะ
จำได
อ่าพอใก้ล้ๆจะถึงทำไง
ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ความถี่เลยเหรออาจารย์
ไม่ต้องเปลี่ยนสิพอใกล้ๆจะถึงเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมไงแล้วก็ค่อยๆเย็บ
เปลี่ยน
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง
อ๋อ
ตัดยาวๆอ่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกด้านลูก
อ่า
นี่ ก็เย็บเหมือนเกล็ดกระโปรงอีกรอบนึงมันก็จะเรียวสวยสองอันแต่ไม่มีการย้ำนะ
ตาย มา อ่าอ่า ไม่ย้
ไม่ย้ำแต่วิธีเทคนิคจะอยู่ตรงนี้ลูก
เพราะ ไม่ย้ำเพราะเป็นปม
ใช่สิมันจะไม่สวยเทคนิคคือกินเส้นเดิม
ำอืม
มา นี่คือเทคนิค
ตายละพลิกอย่างนั้น
ที่เย็บพี่
ไม่เลาะนะอาจารย์
ไม่ล้อหรอกแต่ว่า
แต่ว่าพอ
ผิดเพราะไม่ได้สั่งให้ทำ
แต่ผิดวิธี เออไม่รู้นึกว่าเย็บเป็นตัว นี่หนูทำอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้ให้เย็บอะไรเลยชีวิต
เย็บมาใหญ่เลย
ทำมาก่อนเป็นไงเล่า
เย็บตั้งแต่นี่มาเลยอ่ะแล้วก็มาหักมุม
ก็คุณครูบอกว่าสอนแต่กระโปรงยังไม่ได้สอน
เออดีนะที่เราขี้เกียจ
ตายตาย
เนี่ย
เอออุ้ยแต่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 
ให้มันกิน ให้มันกินที่เส้นเดิม
เช่นเดิม
รอยเดิมไม่มีการย้ำกินประมาณสองเซน
ครับ
ก็ไล่มา อ่ะลืมเปลี่ยนเข็ม
เออ
เอาปกติก่อน
ตึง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 
พอใกล้ๆจะถึงถึงสามเซนใช่ไหมปรับ
เลขหนึ่ง
ปรับเป็นหนึ่ง
ตึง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 
เมื่อวานปรับเป็น F เกือบตายนั่งรออยู่เนี่ย
ใช่ F ไม่ได้ลูก ถ้าเย็บสูงสุด F คือกระดุม
F คืออะไรอ่ะ F คืออะไร
สูงสุดคือเลขหนึ่ง เสร็จ เนี่ยก็จะสวยงามคราวนี้เทคนิคการรีดเทคนิคการรีด รีดตรงนี้ ฟืบ รีดแค่นี้นะ
อือฮึ
ฟืบหยุด แบกมารีดเข้าหาเส้นกลางเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกลางหน้าหรือกลางหลัง
อือฮึ
เวลารีด ดูนะไอเนี่ยต้องไปตั้งตรงนู้นตั้งคนละฝั่ง จาก นี่
อ้อเลยค่ะอาจารย์อ้อเลยค่ะ
เวลารีดนะลูกนะนี่นะเอาเตารีดนี่นะหัวเตารีดนี่คือนิ้วชี้นะ
อือฮึ
แค่นี้
ค่ะ ไม่ต้องทับ
ไม่ให้ทับเพราะเรารีดไปแล้วถ้าทับตรงนี้จะเป็นรอย
อ๋อ
แต่บางคนบอกว่าจิตใจอยากจะทับ
อ่า
คือหนูอยากทับมากก็ให้หาเศษผ้ามาเยอะๆมาพับซ้อน
อ๋อมาวาง
แล้วรองข้างใต้เกล็ดแล้วถึงจะรีด
อ๋อ จะได้ไม่ขึ้นเงาอีกฝั่งหนึ่ง
มันจะไม่เป็นเงา คราวนี้พอรีดด้านหลังเสร็จอันนี้คือด้านในนะเราต้องมารีดด้านนอกด้วยด้านนอกก็อันนี้หัวเตารีดนะหัวเตารีดนะ ดึงดึงผ้านิดนึงเอาหัวเตารีดแค่นี้ ไถแค่นี้ไม่ทับเช่นกัน
ไม่ทับเช่นกัน
สวยเลย อ่ะลองทำดู
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเย็บอีกแบบที่สามเข้าใจไหมอย่าเย็บไปเรื่อยเปื่อยนะ
ย่า
อันนี้จะยาก อันนี้เวลาเรากัดเห็นหมดลูก
ไม่นั่งไม่นั่ง
จุดอกเป็นจุดแรกที่เราต้องจับ แล้วก็กัด กัดตรงๆนะ แล้วก็จุดที่สองก็คือปลายไหล่
หัวท้ายก่อน
อืม ล็อกไว้ก่อน แล้วก็เอว แล้วก็หยุดอยู่แค่นี้ก่อน อ่ะ คราวนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเราถึงจะไล่ เพราะเราเราอย่าลืมว่าเกล็ดเรามันเอียง
ใช่ค่ะ
นะอืม คราวนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้เราอย่าไปดึง เราจับ พอจับปุ๊บเราล็อกกลางอีกทีนึง
ล็อกกลาง
ถ้าเราไล่ไปอย่างเงี้ยปุ๊บ เป็นย่นเพราะมันเป็นเฉลียงไง ตรงช่วงหัวนมเนี่ยมันจะเป็นเฉลียง เราต้องทำแบบนี้แล้วก็พอล็อกกลางเสร็จเราก็จะบน นะกับล่าง จบ แต่ถ้าช่วงมันยาวเนาะเราก็ได้อีกบนกับล่างได้อีก
ค่ะแบ่งครึ่งไปเรื่อย
อ่า ใช่แบ่งขึ้นไปเรื่อยๆพอถึงตรงนี้ปุ๊บ ได้แล้วก็มาปลายเกล็ด ใกล้ๆเฉยๆนะไม่ใช่จิ้มตรงปลายเกล็ดพอดีนะใกล้ๆเฉยๆ แล้วไงต่อบนกับล่างถึงกลางบนกับล่างเหมือนเดิม
ๆไม่ถี่ไปเหรอจัง
ไม่ เพราะตัวเนี้ย ในความเป็นจริงของเสื้อเนี่ยมันยาว
อ่า
แต่นี้มันตัวสั้นของครูไง ก็ประมาณเนี้ยนะ อ่ะคราวนี้เวลาเย็บ ตัวนี้จะเย็บยากเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งที่ขาดจากกัน
อืม
เดี๋ยวต้องเย็บอีกตัวหนึ่งที่ขาดจากกันแต่เนี้ยวันนี้เอาสามตัวนี้ก่อน เอาให้ได้ ยังไม่เสร็จสักคน
ยังไม่เสร็จสักที
แต่เกล็ดเอวยังไม่เสร็จเลยจ้าเมื่อกี้
ส่งนะจ๊ะฉันตรวจให้คะแนนจ้า
ห้า ห้า
มีห้าด้วย มีห้า
ตรงด้วย
ห้าคือตก
ห้าคือตก
แปดคือผ่าน เก้าคือดี
ตัวนี้ตัวนี้เหรอคะที่ขาดจากกันไม่ใช่
สิบคือดีมาก
สตาร์ทแบบนี้แล้วไง
เฮ้ยไม่ มันไม่ได้สตาร์ทอะไรเลยถามเขาสิ
ทำไม่ได้อาจารย์ทำแล้วเข็มหักไปเป็นเล่มๆแล้ว
อ่ะ ไม่เห็นใครหักเลย
โอ้ยจิ้มได้เข็มหมุดเป็นฉากอย่างนี้เลย
ไอตอนเริ่มนี้สีจากอะไรฮะ สีจากเลขอะไรคะ
ฝีจักร
จับสอง
เรียกอะไรคืออะไร
สองอันนี้ระยะ
ไม่สมัครมาก็ได้
ไม่สมัครก็มาได้เก๋ไม่เป็นไรไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องสมัครอย่าไปเครียด
โอ้โหอาจารย์
แต่ไม่ให้ใช้กระดาษนะ
หามา
อาจารย์
ไฟก็ต้องพกมาจากบ้านเอาเสาไฟฟ้ามาจากบ้าน
อาจารย์
ลมด้วย
พัดลมด้วย
เอามาตรงนี้สำคัญ
เทอมที่แล้วนะ
ใกล้ถึงจุดอกอย่าเพิ่งชวนคุยใกล้ถึงจุดอกปุ๊บปรับฝีเข็มให้ที
ให้ที
ประมาณช่วงก่อนจะถึงจุดอกเซนครึ่งถึงสองเซนปรับฝีเข็มให้ทีแล้วเวลาเราเย็บนะลูกไม่ต้องไปเครียดมันเย็บให้ออกมาจากเส้นที่แหลมๆได้นิดนึงนะคะก็ค่อยๆโค้งมุมมาเนี่ยปรับฝีเข็มให้ทีนิดนึง
ค่ะ
นะพอเราปรับฝีเข็มถี่ปุ๊บ ให้มันเลยมาสักสองเซนเราก็ปรับฝีเข็มเป็นปกติเหมือนเดิม
อ๋อกินผ้าได้ใช่ป่ะไม่ต้อง
กินต้องกินเข้ามานิดนึงเพราะว่าถ้าแหลมปุ๊บมัน
คือไม่ต้อง
อ๋อ
จะจิกจิกอย่างนี้ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
โค้งได้นิดนึงเรียวๆมา
อ๋ออ๋อ
ไม่ต้อง
ก็เป็นรูปนมไป
ตรงนมอ่ะตรงนมเนี่ยต้องเป็นแบบนี้
ผมใส่กระดาษแหละ
นะ แล้วพอเสร็จตรงนี้เหมือนเดิม
ก็อย่าทำอะไรสอง
อุ้ย
ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้หัก
ไม่ต้องกลัว
ไม่หักหรอก
คราวนี้พอเหมือนเดิมก็ปรับตรงนี้หนึ่งเซนแล้วก็
หักก็ไม่เป็น
หนูเย็บอย่างอาจารย์ก็หัวใจดี
ค่อยๆไล่
พี่เก๋กลัวกลัวเข็มหัก
ไม่ใช่เก๋จากควรเนี้ยมันไม่ดี
เลือดไอ้เนี่ยไงสีเขียวที่เป็นหนึ่งเป็นสอง
อ่ะคราวนี้เวลารีดดูดูอันนี้เทคนิค
อยู่ตรงกลางซ้ายเขาซ้าย
ฮะ
เห็นไหมตรงนี้ไม่แหลมนะ
ขวากลาง
เออน่ะไอ้ตรงนี้
อ่ะเวลาเรารีดเหมือนเดิมคือรีดตรงนี้ก่อน จืดแล้วมาหยุดตรงนมนะหยุดตรงนมนะ
ไม่ทับ
ไม่ทับแล้วก็มารีดตรงนี้หยุดตรงนม
มีเตารีดไหมเตารีดมาอันไว้ตรงนี้
แล้วก็รีดตรงนี้มาหยุดตรงนม
แล้วกลางออก
เสร็จปุ๊บ พลิกออกแล้วก็รีดดึงนิดนึงแล้วก็รีดเฉพาะตรงนี้
เข้ามา
มาหยุดที่นมเหมือนกัน
จานไม่ได้รีดแล้วไม่พับมากลางตัวเหรอ
พับพับพับ เอาสมมติหัวเตารีดต้องทำให้เหมือนหน่อยอันนี้เป็นหัวเตารีด ก็รีดมาหยุด แล้วก็รีดมา
อืม
หยุด แล้วก็พลิกด้านถูก
เวลารีดรีดเข้าหา
เข้าหาทุกครั้งอันนี้รีดมาก็หยุด แล้วก็รีดมาแล้วก็หยุด มันก็จะสวยแบบนี้ มันก็จะนมตั้งเองเดี๋ยวต้องรีดเอาเอง
เอาเตารีดมาตั้งไว้ตรงนี้เลย